แต่ส่วนมากเราไม่เคยได้โดนด่าหรอก เขาจะอบรมอย่างดี แค่พูดจาดีๆ แต่เราเนี่ยทำไมเราเนี่ยชอบอย่างหนึ่งชอบบาร์บีคิวอย่างหนึ่งที่เราอยู่บาร์บีคิวพลาซ่าได้ หนึ่งเราชอบตรงที่เขารักลูกลูกของเขาทุกคนอ่ะ เป็นเหมือนคนในครอบครัว เขาจะไม่ได้คิดว่า บริษัทหรือลูกน้องเขาเป็น เหมือนทาสอ่ะ แต่เขาใช้เหมือนทำงานเหมือนพี่เหมือนน้องแต่มันก็มีปัญหานะ บอกเลยว่าณปัจจุบันเนี้ยเราได้รู้ว่าเฮ้ย แต่ก่อนอ่ะ มันเป็นคนแบบนี้จริง ๆ ค่ะ การที่เราบ่นมากอ่ะ การที่เราบ่น กับปัญหานั้นซ้ำๆยิ่งเกิดปัญหาขึ้น แต่ถ้าเราไม่บ่นปัญหามันจะไม่เกิดเลยค่ะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งมีความสุขกับสิ่งที่ทำรักในสิ่งที่ทำออกมาเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา วันนี้ถ้าพี่นิดไม่ตั้งใจทำงานเป็น4 ปีพี่นิดจะมีเงินซื้อทองไหมซื้อทองเอง ซื้อโทรศัพท์เอง หาเงิน เลี้ยงดูพ่อแม่4 ปี ส่งให้พ่อให้แม่ได้เป็นอย่างดี สมัยนั้นได้วิกละ20,000นะก็ถือว่าเยอะแล้วนะ สมัยนี้เดือนละ15,000ยังว่าได้น้อยเลย บวกกับโบนัสอีก ทำเพิ่มอีก เราจะเป็นลูกน้องยังไงให้เจ้านายรัก หนึ่ง ความตั้งใจอ่ะ ต้องจริงออกมาจากจริงใจ ล้วนๆเลย ห้ามทำผิดบ่อย นานๆทีมันจะมีเรื่องให้ผิดแหละเพื่อนๆ คนเรามันคือความไม่รู้ทั้งนั้นแหละ ที่เราจะทำผิดกับลูกค้าอย่างเงี้ย เคยเป็น อ่ะ เล่าให้ฟังประสบการณ์ มีคนที่ทำงานด้วยกันอ่ะ เขารับออเดอร์ อ่ะ เขารับออเดอร์ผิด ไอ้ดันเราเป็นรุ่นพี่ที่เข้าไปเสริมเสิร์ฟเข้ามา เราดันพูด ไม่เพราะ พูดไม่สะเดาะหูลูกค้าแค่นิดเดียวอ่ะ มันจะเอาเรื่องให้เราไล่เราออกอ่ะ เข้าใจไหมเพื่อนๆ อ่ะ แต่โชคดีที่เราทำงานมานาน เจ้านาย ไม่เอาออก เพราะเขาก็เห็นลูกน้องสำคัญ ต่อหน้าลูกค้าอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาจะเอาคนของเขาไว้ เขาจะรักลูกน้องมาก เราก็เล่าให้หัวหน้างานเราฟังว่า เนี่ย น้องมันรับออเดอร์ผิด หนูก็แค่ไปแก้ปัญหา แต่หนูดันแค่พูดแค่เนี้ย เขาก็แบบโกรธเราอะเชื่อไหม เราเคยเกลียด ลูกค้าคนเนี้ย เจอที่ไหนจนแบบอยากตบอะเข้าใจไหมทุกคน เออ นี่แหละเขาเรียกว่าความเกลียดที่เราไม่ให้อภัยใครค่ะ เราเคยเป็นคนนั้นมาก่อนที่แบบเกลียดใครแล้วให้อภัยคนไม่เป็น แต่ตอนนี้รู้จักคำสอนของกฎแรงดูดกฎจักรวาลรู้จักคำสอนของพระเจ้า ค่อนข้างที่จะให้อภัยคนง่ายมาก แล้วก็จะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยแคร์อะไรใคร ไม่พูดด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเกลียดนะเฉยๆ